เราอยู่ที่ตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตาก ด้านหลังเป็นศูนย์ ซี ไอ หรือสถานที่รักษาต่อในชุมชนตำบลช่องแคบโอท็อป ตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตาก
ครับ วันนี้ก็จะเดินทางไปมอบชุด พี พี อี แล้วก็สิ่งของเครื่องใช้จำเป็นหลายๆ หลายๆอย่างนะครับ ให้แก่โรงพยาบาลสนามที่ โรงพยาบาลสนามพบพระนะครับ ณ ศูนย์อบต.พบพระ แล้วก็โรงพยาบาลสนามของ ตำบลวาเล่ ณ วัดเขาแหลมนะครับ แล้วก็โรงพยาบาลสนามของตำบลรวมไทยพัฒนาในเขตอำเภอพบพระ ณ วัด ห้วยน้ำเย็นนะครับ ก็ ถ้าคณะศรัทธาญาติโยมท่านใด มีจิตศรัทธาหรือว่ามี กำลังทรัพย์พอที่จะช่วยบริจาคชุด พี พี อี แล้วก็สิ่งของเครื่องใช้อาทิเช่นมาม่าขนมนมไข่แล้วก็ปลากระป๋องนะครับ ก็ เชิญติดต่อบริจาคได้ที่อาตมาเลยนะครับ พระครูสมุการัน บัญชีหมายเลข สองหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่แปดสี่ ธนาคารกสิกรไทยสาขาแม่สอดครับ
ครับ กับผมนายสุพัฒน์เมืองมัจฉาผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตากนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมในกิจกรรม ของหน่วยเผยแพร่ ศีลธรรมทางพระพุทธศาสนาในเขตอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับซึ่งหน่วยนี้เป็นหน่วยที่ทางคณะสงฆ์อำเภอพบพระ ได้ดำเนินการ สำหรับวันนี้นั้นกิจกรรมที่ทางหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมทางพระพุทธศาสนาของอำเภอ ได้ร่วมกันในการที่จะไป ตามสถานที่ต่างๆที่เป็นศูนย์พักคอย สำหรับ พี่น้องประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจาก การแพร่ระบาดของโรคไวรัสติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับหรือโควิด สิบเก้า นะครับ สำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับก็เป็นศูนย์พักคอยนะครับซึ่งในวันนี้ มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอแล้วก็มีประธานหน่วยเผยแพร่ศีลธรรม ทางพระพุทธศาสนาของวัดช่องแคบนะครับก็ได้นำเครื่องอุปโภคบริโภครวมทั้ง เครื่องอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์นะครับเช่นชุด พี พี อี มามอบให้กับศูนย์พักคอยแห่งนี้นะครับซึ่ง กำหนดกิจกรรมในวันนี้นั้นเราจะไปอยู่ทั้งหมดด้วยกันห้าสถานที่นะครับสำหรับที่แห่งนี้เป็นที่แรก ก็อยากจะนำเรียนว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตาก ภายใต้การกำกับของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยซึ่งเราเรามีหน่วยงานในทุกๆจังหวัดเป็นราชการส่วนภูมิภาคเนี่ยเราก็ได้สนับสนุนทั้งเรื่องของการสนองการ งบประมาณต่างๆเพื่อถวายให้กับหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมทางพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ เครื่องอุปโภคบริโภคก็ดีงบประมาณก็ดีนะครับซึ่งสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้สนับสนุนอยู่ ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติได้ร่วมกับทางหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมทางพระพุทธศาสนาได้มาดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ ก็เป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน รวมทั้งชุมชนต่างๆที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีที่ทางคณะสงฆ์ได้ดำเนินการร่วมกันมานะครับก็จะเป็นการช่วยเหลือแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนของเราได้ ปลอดภัยพ้นจาก โรคภัยไข้เจ็บนะครับก็ จึงได้ดำเนินกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับ
แล้วก็เอาผ้าห่มลงแล้วก็เอาชุด พี พี อี ลงจากชุดแล้วก็ น้ำลงจากให้แห้งแล้วก็เป็นรถสองรถ
เป็นที่อย่างกันเหรอ
เอาน้ำลงใส่ชุดโต๊ะหมู
น้องมงทั้งนั้นครับ น้องตอยน้องตอยอย่างเงี้ย
เออออกสีประมงทั้งนั้นเลยนะ
ครับ นี่ แต่ว่ากู้ภัยอะมา
ก็ถ่ายละ
สองสี่หกแปด แปดครับ
ครับ
ตอนนี้มี
มันสมมติแต่ย้ายไปประเทศไทย จะไปประเทศไทยได้กี่วัน ก็ ถึงยังไงมันก็มีค่าประกัน
ครับวันนี้นะครับก็ ได้รับความร่วมมือจากคณะสัตยาญาติโยม และก็สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนะครับ ได้มามอบชุด พี พี อี แล้วก็สิ่งของจำเป็นที่ใช้ให้แก่ศูนย์สถานรักษาต่อในชุมชนบ้านช่องแคบณศูนย์โอท็อปนะครับ ก็ ขอเชิญชวนคณะสัตยาญาติโยมที่ มีจิตศรัทธาที่จะร่วมทำบุญบริจาคสิ่งของและของใช้ที่จำเป็นให้แก่โรงพยาบาลสนามต่างๆนะครับ ได้ที่วัดช่องแคบ แล้วก็พระครูสมุการันคุณสังวโรเจ้าวาดวัดช่องแคบ เจ้าคณะตำบลช่องแคบนะครับ ได้ที่หมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับ ธนาคารกสิกรไทยนะครับ หมายเลขบัญชี สอง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ แปด สี่ นะครับ สาขาแม่สอดครับ ขอเชิญชวนนะครับ